ภูมิธรรมขึงขังใช้มาตรฐานเดียวกัน สอบที่ดินเขากระโดง-อัลไพน์ต้องสะสางให้จบ นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากนางกรุณาชิดชอบ รองประธานสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ว่าการเพิกถอนที่ดินเขากระโดงเป็นการกลั่นแกล้งหรือไม่ ว่าไม่ใช่การกลั่นแกล้ง สิ่งที่ทำมาทั้งหมดเป็นเรื่องที่ค้างคา เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่อยู่ดีๆ จนจะหยิบขึ้นมา เป็นเรื่องที่สื่อมวลชนถามตนทุกวัน ภาคประชาชนก็สอบถามเข้ามา มีหน่วยงานมาประท้วง จึงทำให้เรื่องนี้มีความชัดเจน จึงได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ซึ่งมีความเห็นทางกฎหมายที่แตกต่างกัน และสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าที่ดินดังกล่าวนี้เป็นของรัฐมาตั้งแต่แรก เมื่อเป็นเช่นนี้ กฎหมายให้ดำเนินการอย่างไร เราก็ทำตามกฎหมาย ส่วนแนวทางการเยียวยา โดยเฉพาะภาคเอกชนที่เข้ามาทำสนามฟุตบอลและสนามแข่งรถ จะดำเนินการให้เช่าที่ดินที่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่า ตนเองยังตอบไม่ได้ ให้ว่ากันไปตามกฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องที่กรมที่ดินและการรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ต้องพิสูจน์ทราบร่วมกัน ส่วนจะเป็นอย่างไรให้เป็นไปตามกระบวนการ เรื่องที่ดินก็ต้องเป็นไปตามนี้ ตนไม่สามารถตอบอะไรได้ จบแล้วเมื่อถามว่าขณะที่ที่ดินอัลไพน์จะใช้ความเด็ดขาดและมาตรฐานเดียวกับที่ดินเขากระโดงหรือไม่ นายภูมิธรรมยืนยันว่าจะใช้มาตรฐานเดียวกัน มีการตรวจสอบในลักษณะเดียวกัน ไม่มียกเว้น ส่วนของที่ดินอัลไพน์อยู่ในขั้นตอนใด นายภูมิธรรมกล่าวว่าต้องไปดูรายละเอียด ศาลสั่งอย่างไร ต้องไปดำเนินการตามนั้น ถ้าหากยังไม่มีการดำเนินการก็ต้องกลับมาทบทวน ไม่ต้องห่วง ตนให้ความเป็นธรรม อะไรที่เป็นเรื่องค้างคาก็จะจัดการให้เมื่อถามว่าในสมัยที่ตนยังดำรงตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เรื่องที่ยังค้างคาต้องถูกสะสางให้จบ โดยเฉพาะที่ดินสองกรณีใช่หรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าตนเองจะทำสุดความสามารถ สมัยที่อยู่กระทรวงพาณิชย์ตนเองก็ทำ และสมัยที่ตนอยู่กระทรวงกลาโหมก็ทำ กรณีอุยกูก็ทำมาแล้ว เรือดำน้ำก็ทำมาแล้ว เมื่อมาที่นี่แล้วเจอกรณีเช่นนี้ก็ทำ ถ้าไม่โดนย้ายก่อนก็จะทำ แต่หากไม่อยู่แล้วโดนย้ายไปก่อนก็ช่วยไม่ได้